พวกเราทั้งหลาย มีความหมายมั่นใจทุกคน มั่นใจหยังมั่นใจต่อคุณงามความดี คุณงามความดีอยู่ไส อยู่ที่ตัวของเรา ตัวของเราพร้อมด้วยกายวาจาใจ พร้อมด้วยธาตุสี่ขันธ์ห้า ร่วมเขาเป็นรูปเป็นนาม เอิ้นว่าคน คำว่าคน หมายความว่า เป็นผู้ตั้งอยู่ในทางดี เราบ่ได้เป็นสัตว์เดรัจฉาน บ่ได้เป็นเปรตเป็นผี เป็นคนดีมีราคา มีปัญญา หาทางดีให้แก่ตนได้ ดีกายก็เรียกว่ากายเรียบร้อย ดีวาจาก็วาจาเรียบร้อย ดีใจก็ใจเรียบร้อย สามอย่างนี้เป็นบ่อเกิดคุณงามความดีของเรา พูดบ่มีความเป็นสัตย์เป็นจริง มันก็วาจาเหลวไหลใส่การบ่ได้ วาจาเนี่ยเป็นวาจาเพิ่นเรียกว่าคำพูด บ่แม่นคำออกมาจากล้านจากบนใดบนหนึ่ง คำพูดเป็นคำศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของมนุษย์ คำพูดที่หนึ่ง ได้รับจากพระแก้วสององค์ เป็นคำเลิศประเสริฐ รับอันไหนก็ดีที่เพิ่นได้ให้มาแล้ว เป็นคำดีที่สุดของมนุษย์ คำหาสิ่งที่เปรียบบ่ไม่ได้จึงเอิ้นว่าคำพูด คำจา คำดีศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ถ้าพูดให้เสียหายก็เสียหายที่สุด เพิ่นจึงเรียกว่าคำพูดนี่มีคุณค่า จึงเรียกว่าคำพูดเป็นเอก คำว่าเอกเป็นสิ่งที่สุดแล้ว บ่แม่นเป็นตรีเป็นโท เป็นเอก คำว่าเอกเป็นว่าคำเลิศประเสริฐ พูดออกไปแล้วมีค่าอันสิ่งที่หาที่เปรียบบ่มีได้ บ่แม่นพูดเสียหาย พูดเสียหายถือว่าคำเหลวไหล คำใส่การบ่ได้ คำเป็นโทษเหลือที่สุด นั่นแปลว่าคำร้าย คมดาบคมมีดว่ามันคมก็จริงอยู่ บ่มาตัดมาปาดมาเถือมันก็บ่เห็นบาดเห็นแผล คำพูดนี่ว่าให้เสียหายตรงเสียหายตลอดชีวิต เสียหายไปหดลูกหดหลาน เหตุจึงนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนว่า คำพูดเป็นเอก ผู้ใดหูเมื่อตัวว่าละ คำเรานี่ดีแล้วพยายาม เอามาใส่ให้มีราคา มีคุณค่าแก่ตัว มีคุณค่าไปตลอดหนลูกหนหลาน เหมือนคำของพระพุทธเจ้านะ เพิ่นจึงเรียกว่าคำเป็นเอก เราทุกคนเกิดมา ให้มีเวลาหัวเมื่อเชื่อว่าเราเป็นคน กันเชื่อว่าเราเป็นคนแหละอย่าให้ความเสียหายเกิดขึ้นได้ นั่นเรียกว่าคน ไอ้คนเสียหายนั่นมันเป็นกระซ่าเป็นบ้าไปในทางเสียหาย มันบ่ฮู้เมื่อว่ามันเป็นคน มันบ่ฮู้จักว่าเจ้าของเป็นคน มันจึงแกล้งทำความเสียหายให้แก่เจ้าของ วุ่นวายให้แก่บ้านแก่เมืองแก่ประเทศชาติ บ่มีความสลาดหูเมื่อตัว และก็บ่กลัวความเสียหายอีกด้วย นั่นยังเรียกว่าไม่ใช่คนนั่น คนดีมีราคามีปัญญา สร้างโตให้มีชื่อเสียงอันดังกว่าฟ้ากว่าลูกระเบิด คุณงามความดีนี่ ตัวอย่างคือพระพุทธเจ้านะเพิ่นสร้างตัวเพิ่นได้แล้ว เพิ่นจึงเป็นพระพุทธเจ้าได้ เราทุกคน ถ้าสร้างตัวบ่ได้ดีเมื่อใดก็ถือว่า ทำลายเจ้าของ พูดเสียหายให้เจ้าของ คิดเสียหายให้เจ้าของ แทนที่จะเป็นคนเกิดมา มันควรหูเมื่อว่า ดีมันบ่มันอยู่ที่อื่น ไปรับแต่ศีลบ่แม่นรับศีลนั่นรับเอาโทษ พระเพิ่นบอกว่าได้หาข้อนี่เป็นโทษทั้งสิ้นเบิด ลงสุดท้ายเวละมณีเวละมณีไปยังบ่ละแล้ว พระก็เป็นแต่ให้ศีลอยู่จั่งซั้น มันจะเอาใส่มีศีลอยู่ในตัว กันว่าทำตั้งใจประพฤติแต่ทางเสียหายมันก็เป็นธรรมเสียหายไปเสียแล้วนะ ตั้งใจประพฤติดีโดยกายก็ทำทั้งกาย ประพฤติดีโดยวาจาก็ทำทั้งวาจา ประพฤติดีด้วยใจแห่งเลิศประเสริฐ บ่ได้มาเกิดในโลกสงสาร ไปนิพพานนำพระพุทธเจ้า บ่ได้มาเว้าซ้ำซี่ซ้ำซ้น บ่ได้มาวนอยู่นำลูกนำหลาน นั่นประพฤติดีโดยใจ ใจเป็นของเลิศประเสริฐที่สุดมนุษย์เกิดมา เพิ่นจึงว่าให้กำหนดเอาดวงใจเอาใจได้ประเสริฐแล ดีชั่วก็ตัวเล่าจงให้เอาอยู่ที่ใจ สวรรค์อยู่ที่ใจอย่าสงสัยเอาใจเถิด ถ้าเอาใจได้แล้วมันก็ประเสริฐเท่านั้นติ อันนี้แหละไปบนว่าสวรรค์อยู่เมืองนั้นเมืองนี้ มันก็อยู่เมืองกายยนครบนนอนทับอยู่สุมือนี่ล่ะ กายยนครคือหยังก็ได้แก่กายของเราเนี่ย บนเรานอนทับอยู่เนี่ย แทนที่จะทำดีให้เจ้าของได้ไปยังจะบ่ทำดี เพราะอวิชชา ความบ่รู้ อวิชชาเนี่ยความบ่รู้มันเป็นครูเสมอเงา มันเทียมเฮาไปทุกก้าวเดิน มันพยายามจะทำเล่าทำเล่าให้บ่มีค่ามีคุณ อวิชชาเนี่ย อวิชชาปัจจยาสังขารานะ สังขารทั้งหลายอยู่ใต้อำนาจอวิชชา แทนที่จะทำตัวให้มีคุณค่าได้ทำบ่ได้ เพราะความมืดมิดปิดใจ มันบ่ให้คิดทำดีได้ยังว่า ท้าวอวิชชานางอวิชชา ท้าวอวิชชาคือผู้ชายนางอวิชชาคือผู้หญิง นี่ล่ะแทนที่จะกำจัดให้มันหนีได้ อวิชชาเราเนี่ย ผู้ใดให้ท้าวอวิชชามาประจำตัวนั่งอวิชชามาประจำตัว เกิดมาสูญเป่าเกิดมาเน่าอยู่ในโลกสงสาร บ่ได้ไปนิพพานนำพระพุทธเจ้าเลย ตายตายเกิดเกิดวุ่นวุ่นเวียนเวียนอยู่นี่ละ วนเวียนอยู่เหมือนกงเกวียนไม่รู้หยุด มนุษย์ติดอยู่ในโลกบ่ได้พ้นจากโอคะสงสาร บ่ได้ไปนิพพานนำพระพุทธเจ้า มาเว้าแต่น้ำลูกน้ำหลาน บนมันสิพาข้านลงมรหก วุ่นเยืองเส้นละบ่ฮู้จักทางออกจากทุกข์ ยังว่าท้าวอวิชชานางอวิชชา วิชาวิชานี่มันบ่แม่นวิชาจรณะสัมปันโนของพระพุทธเจ้า มันอวิชชา ความบ่รู้ คันวิชาจรณะสัมปันโนของพระพุทธเจ้านะวิชาพ้นทุกข์ สุขโตโลกวิทูเฮาสวดกันเมื่อยเป่าๆเมื่อยแล้วบ่เอา สวดให้มันเมื่อยเฮ็ดหยัง สวดแล้วต้องเอามันจึงแม่น รับมาแล้วต้องรับอาหารนั่น มันจะดีหรือชั่ว มันจะทำให้เรา เกิดโรคเกิดภัยบ่อาหารน่ะเราจึงรับ นะเรารับคำสอนของพุทธเจ้ารับแล้วบ่รักษาบ่ปฏิบัติเอา รับไปถิ่มซื่อๆมนแต่พระแสดงธรรม แสดงไปเสียเป่า เพราะผู้แสดงก็เสียเป่าไปซะผู้ฟังก็เสียเป่าซะไปบ่ได้ประโยชน์หยัง สุดท้ายภายหลังก็ให้ญาติพี่น้องทุกคน ให้เขาทราบซึ้งถึงใจกันในเรื่องการปฏิบัติ ปฏิบัติอย่างปฏิบัติกายวาจาใจให้เรียบร้อย นั่นชื่อว่าคน ถ้าสามอย่างบ่เรียบร้อยเมื่อใดเราวุ่นวายเสียหายอยู่อย่างนั้นละ บ่มีความสุข สุดท้ายภายหลังก็ยุติลงแต่เท่านี้